เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผม นายสมศักดิ์ สาครธนรัตน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลวัดศรีประชาสรรค์ สังกัดเทศบาลตำบลหนองเบน อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ครับ ได้รับมอบหมายให้สอนรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง โดยได้มีการริเริ่มพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนาที่มากขึ้น โดยได้มีการปฏิบัติตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ บริบทของโรงเรียนเทศบาลวัดศรีประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนรู้ตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเก้า คน ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและอาชีพเกษตรกรรม ส่งผลให้ไม่มีเวลาในการใส่ใจในเรื่องการเรียนของนักเรียน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน ส่งผลให้การเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพไม่เป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งไว้ จากการวิเคราะห์ปัญหาจึงได้นำสภาพปัญหาการจัดการเรียนการสอนดังกล่าว ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี กับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เป็นประเด็นแรกคือความกระตือรือร้นในการเรียน ซึ่งทำให้กระผมต้องใช้วิธีการริเริ่มพัฒนาผู้เรียน โดยบูรณาการเนื้อหาวิชาการงานอาชีพ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องไม้ดอกไม้ประดับกับสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน กระผมในฐานะครูผู้สอนจึงริเริ่มคิดค้นสื่อใหม่ๆเกมการศึกษา คือเกมรู้จักฉันรู้จักเธอ สื่อบัตรภาพ วีดิทัศน์ และใบความรู้ ให้ความรู้ที่สร้างสีสัน ดึงดูดใจให้กับผู้เรียน และพัฒนาการทางการเรียนการสอน เรื่องไม้ดอกไม้ประดับ ให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น ครูผู้สอนได้บูรณาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ห้า สเต็ป มาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการลงมือทำปฏิบัติกิจกรรมที่หลากหลาย ครูมีการสร้างสื่อนวัตกรรม เน้นกระบวนการเรียนกลุ่มให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของผู้เรียน และครูได้มีการกระตุ้นเชิงบวก โดยจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้น่าเรียน ทำให้ผู้เรียนสนใจมากยิ่งขึ้น นักเรียนก็สนุกกับกิจกรรมการเรียนการสอน ในส่วนการจัดการเรียนรู้ ในชั่วโมงที่ทำการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามสิบหก คน นักเรียนมาเรียนทั้งหมด สามสิบห้า คน ขาดเรียน หนึ่ง คน ซึ่งนักเรียนที่ขาดเรียน ครูผู้สอนได้ติดตามทบทวนความรู้ให้แก่นักเรียนในวันต่อไปครับ กระผมได้จัดการเรียนรู้โดยมีลำดับขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การตั้งคำถาม การตั้งคำถาม ครูเป็นผู้ตั้งคำถามเพื่อให้นักเรียนกระตุ้นสนใจเนื้อหาบทเรียนที่เรียน เป็นการตั้งคำถามจากความรู้เดิม เพื่อเพิ่มเติมความรู้ใหม่ สำหรับในขั้นตอนนี้ ครูได้ตั้งคำถามว่านักเรียนรู้จักชื่อพันไม้ใดบ้างในโรงเรียน ซึ่งจากที่นักเรียนได้ทำการสำรวจมาแล้ว เนื่องจากโรงเรียนได้มีการเข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยนั่นเอง ถือเป็นการทดสอบความรู้ ความรับผิดชอบของนักเรียนว่าไปศึกษาข้อมูลตามป้ายพันไม้ของโรงเรียนที่ครูเคยมอบหมายว่าด้วยหรือไม่นั่นเอง ขั้นตอนที่สอง แสวงหาความรู้ ซึ่งในขั้นตอนแสวงหาความรู้ นักเรียนสามารถแสวงหาความรู้ได้อย่างหลากหลาย เช่น ประสบการณ์เดิมของนักเรียน หนังสือเรียนการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ใบความรู้ สื่อวิดีทัศน์ออนไลน์ สื่อบัตรภาพ สำหรับในขั้นตอนที่สองนี้ ครูได้ให้นักเรียนศึกษาเพื่อแสวงหาความรู้เพิ่มเติม นอกเหนือจากเนื้อหาในหนังสือเรียนจากใบความรู้จากเรื่องไม้ดอกไม้ประดับ ก่อนจะดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนร่วมกับนักเรียน ขั้นตอนที่สาม การสร้างองค์ความรู้ หลังจากที่นักเรียนศึกษาเพื่อแสวงหาความรู้จากใบความรู้จากเรื่องไม้ดอกไม้ประดับในขั้นตอนที่สองแล้วนั้น ในขั้นตอนที่สาม นักเรียนจะเกิดการเรียนรู้ที่นักเรียนได้เรียน เช่น การเรียนรู้ชื่อของไม้ดอกไม้ประดับ การแยกประเภทไม้ดอกไม้ประดับ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ เป็นต้น ขั้นตอนที่สี่ การสื่อสาร นักเรียนได้รับความรู้อะไรมาบ้าง เป็นขั้นตอนที่นักเรียนจะสื่อสารออกมาในข้อนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้หรือด้านทักษะกระบวนการ ซึ่งจากการจัดเรียนรู้นั้น ในด้านองค์ความรู้ ครูได้ให้นักเรียนเรียนรู้ผ่านเกมการศึกษา โดยให้นักเรียนเลือกบัตรภาพที่ตนเองชอบไปแยกประเภทไม้ดอกไม้ประดับ แล้วนำไปติดที่แผ่นบุ๊กของกลุ่มตนเอง ที่ครูได้ทำการเตรียมไว้บนกระดานให้กับนักเรียนแต่ละกลุ่ม และกิจกรรมกลุ่ม จากนั้นครูให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสออกมานำเสนอความรู้ และแสดงความคิดเห็นของตนให้เพื่อนร่วมชั้นเรียน ในขั้นตอนที่ ห้า การตอบแทนสังคม ในขั้นตอนที่ ห้า จะสอดคล้องกับขั้นตอนที่ สี่ เมื่อนักเรียนได้ออกมานำเสนอผลงานของตนเองแล้ว จะเห็นได้ว่านักเรียนความรู้ความเข้าใจในเรื่องไม้ดอกไม้ประดับ มีความกระตือรือร้น ความภาคภูมิใจที่จะออกมานำเสนอความคิดเห็นของตนเอง เกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ อีกทั้งสามารถบอกได้ว่าไม้ดอกไม้ประดับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ส่งผลให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวันข้างหน้าได้อย่างดี จากการริเริ่มพัฒนาสื่อการเรียนการสอนรายวิชาการงานอาชีพ เรื่องไม้ดอกไม้ประดับ และการบูรณาการจัดเรียนการสอนแบบ Active Learning ห้า Step นะครับ ผลการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนสามารถบอกสิ่งที่เรียนรู้ได้ พัฒนานักเรียนในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสุขกับการเรียนวิชาการงานอาชีพมากขึ้น และสุดท้ายสามารถนำสิ่งที่เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง ท้ายสุดนี้ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ได้ร่วมประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษของกระผมมาณโอกาสนี้ครับ ขอขอบคุณครับ
จบแล้วนะ เห็นไหม